สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า <laughs> บ่ได้ปะกั๋นนากั๋นหลายวันแล้วเจ้า น้องปิ้นบ่สบายเจ้า ช่วงนี้น้องปิ้นยังแควนแล้วก็ไปโรงเรียนแล้วเจ้า วันนี้เจ้าป้าเอาหลัง 7 ศอก ป๋า 2 เซนลงเหมือนเดิม <laughs> มาวันนี้ก็อัน 10 โมงป๋ายแล้วเจ้า หันน้ำห้วยแห้ง เขาปิดฝายเจ้า มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าเจ้าป้าจะได้ก่อ ยกเจ้า โอ้ย ได้สี่ตั๋วเจ้า ได้สี่ห้าตั๋ว หกตั๋วเจ้า ป๋าสลาก ป๋าตะเพียนทรายเจ้า เอา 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 โอ้ย หมานๆ เจ้า แล้วนี่ป๋านิล ป๋าสร้อยเจ้า เจ้า หมานๆ เจ้า ได้สี่ตั๋วเจ้า โอ้ย ป๋าตะเพียนทรายกับป๋าแว่นเจ้า ได้ห้าตั๋ว โอ้ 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 ได้กี่ตั๋วเจ้า ได้สามตั๋วเจ้า โอ๊ย <laughs> เจ้าป้าเขย่าตกน้ำไปแล้วเจ้า ได้ป๋าขาว ป๋าตะเพียนทรายเจ้า โอ๊ย โอ๊ย หมานๆ เจ้า ได้ป๋านิลตั๋วใหญ่เจ้า ป๋านิลเจ้า ได้สามตั๋วเจ้า โอ้ ตกน้ำ <laughs> ได้ป๋าสลาก ได้ป๋าสลากเจ้า ป๋าสลาก ป๋าตะเพียนทราย ป๋าแว่นเจ้า ได้ป๋าสะไตหนึ่งตั๋วเจ้า ได้ป๋าแว่นสี่ตั๋วเจ้า ได้สามตั๋วเจ้า ได้ป๋าสร้อยก๋ม ป๋าแว่น ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ได้ป๋าตะเพียนทรายนึ่งตั๋วเจ้า ได้หลายตั๋วขนาดเจ้า ได้ป๋าตะเพียนทรายเจ้า โอ้ ตกน้ำ ได้ห้าตั๋วเจ้า เอา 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 ได้ป๋าหยังเจ้า ได้ป๋าในน้อยเจ้า กับป๋าสร้อยข้างลาย ป๋าแว่น ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ตั๋วใหญ่ขนาดเลยเจ้า โอ้ย ป๋าตะเพียนทรายติด โอ้ย ต๋ามเจ้าป้ามันลังปุ๊ดเหียก่ะ นี่เจ้า ตั๋วใหญ่ๆ เลยเจ้า ได้ป๋าตะเพียนทรายนึ่งตั๋วเจ้า ได้ป๋าสลากนึ่งตั๋วเจ้า ได้ป๋านิลเจ้า นึกว่าจะบ่ได้เจ้า ว้าย ตั๋วใหญ่ขนาดเจ้า กระโดดไปปู๊นแล้ว โอ๊ย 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 ทำอย่างเจ้า <laughs> ได้ป๋าในน้อยเจ้า โอ้ ได้หลายตั๋วขนาดเลยเจ้า ป๋าตะเพียนทรายกับป๋าสลากเจ้า โอ๊ย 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 ได้ป๋าขาวปกตั๋วใหญ่เจ้า กับป๋าแว่น เอ้ย ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ได้สามตั๋วเจ้า ได้ป๋าใน ป๋าสลาก ป๋าตะเพียนทรายเจ้า อ๋อ ขันนักนะเจ้า ป๋าหยังนะ ป๋าตะเพียนทรายหมดเลยเจ้า โอ้ ตกน้ำ ได้สามตั๋วเจ้า ได้ป๋าสะไต ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ได้สี่ตั๋วเจ้า ได้ป๋าสลาก แล้วก็ป๋าตะเพียนทรายเจ้า โอ้ <laughs> ตกน้ำเจ้า เหลือสามตั๋ว โอ้ <laughs> เหลือสองตั๋วเจ้า เจ้าป้าบ่หัน เหลือป๋าสร้อยข้างลายกับป๋าตะเพียนทรายเจ้า เจ้าป้าบ่หัน เจ้าป้าก็เขย่าติ๊กแล้วก็ตก หันว่ามันอยู่ตังนอก ได้สามตั๋วเจ้า ได้ป๋าตะเพียนทราย แล้วก็ป๋าสลากเจ้า ได้สี่ตั๋วเจ้า <coughs> ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ได้สามตั๋วเจ้า <coughs> ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ได้สี่ตั๋วเจ้า ได้ป๋าแว่นกับป๋าตะเพียนทรายเจ้า ได้ป๋าสร้อยข้างลายนึ่งตั๋วเจ้า ได้ป๋าตะเพียนทรายนึ่งตั๋วเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้ว วันนี้คลิปสั้นๆ เจ้า แต่ก็ได้ป๋าอยู่ แต่ว่าเจ้าป้าบ่ค่อยได้ถ่ายนะ เพราะว่ามันเข้าแต่ตั๋วสองตั๋วอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าป้าก็เลยคัดเอาแต่คลิปดีๆ ไว้ลง เดี๋ยวเราไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าเจ้า วันนี้เจ้าป้าไปประมาณ 2 ชั่วโมงเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าเจ้า ได้เกือบ 2 โลเจ้า ป๋าวันนี้ ก็ถือว่าได้อยู่ ไปบ่เมินเจ้า นี่เจ้า ได้เกือบ 2 โลเจ้า ป๋า ได้ป๋านิล ป๋าใน ป๋าขาว ป๋าแว่น ป๋าตะเพียนทราย วันนี้ป๋าตะเพียนทรายนักขนาดเลยเจ้า โอเคเจ้า <laughs> ปอได้หายง่อมหายคิดถึงกั๋นเจ้า เพราะว่าเจ้าป้าไปกำเดียวแต๊เจ้า ปิ๊กมาเดี๋ยวต้องเยียะกิ๋นเยียะหยังหั้น ก็ถือว่าได้อยู่เจ้า เกือบ 2 โลเจ้า นี่เจ้า ป๋าก็ไซส์งามอยู่ ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามรับชมช่องเจ้าป้า บ่ดีลืมเจ้าป้านะเจ้า อย่าลืมกดไลก์กดติดต๋ามเจ้าป้าตวย เข้ามาคอมเมนต์ได้นะเจ้า <laughs> แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย